สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ออเดอร์จะส่งของรอบมื้อนี้นะคะ ครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่าง สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหน้าบ่กระจ่างใสขึ้นนะคะ สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อสอบถามได้ราคาหลักร้อย แต่ว่าคุณภาพแบบ คุ้มราคานะคะ พี่น้องบ่ต้องย่านเรื่องหน้าบางหน้าแดงนะคะ ออกแดดบ่เฮ็ดให้แสบหน้านะคะ ครีมสิบ่กัดหน้าเด้อพี่น้องค่ะเป็นครีมบ่แห้งนะคะ แต่ว่าเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกที่ใช้นะคะ ฝ้ากระเริ่มจางลงนะคะ หน้ากระจ่างใสขึ้นนี่นะคะ พี่น้องออเดอร์ของมือนี้นะคะ เตรียมจะส่งนะคะ รอรถเขามารับต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามทางข้อความเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ
สนจิตสนใจจะได้ต้นกระท่อม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
จากให้ตามสวนนะครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำหนวดหมึกกระดองพี่น้องค่ะหนวดหมึกจิ๋วนะคะ
หากันได้นะครับ
ตัวพอดีคำ
ต้องการจะได้ต้นกระท่อมก้านแดง
อืม ขายยังน้อยเนี่ย
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณ
กระท่อม
ตอนนี้
อาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับเด้อ
ขายต้นกระท่อมการแดง
เออ
ต้นกระท่อม
นะพี่น้อง
ซื้อมายำเบิ่งจักบาท
ก้านแดงมากนะครับ คุณลุงคุณป้าสนจิตสนใจต้องการจะได้ต้นกระท่อม
ต้นกระท่อม
ต้นกระท่อมก้านแดงนะครับ มาบริการส่ง
ตำหนวดหมึกกระดองแบบน้ำเผ็ดๆจวดๆพี่น้องค่ะตำไส้บกกอก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพราะว่า
แบบ หมูเน่า อืม
อืม กรึบๆอยู่
ยำเปลือกบักนาวใส่นี่หอมแห้ง
หนวดจิ๋ว แซ่บ อืม ไม่
พอดีเนาะ
อืม อิหยังพอดี
หนวด
มื้อนี้บ่เผ็ดบ่
อืมรสชาติก็พอดี
<laughs> อดสว่าแหน่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม บักนาว
อืม แดดก็แดดเดะ หนาวก็หนาว จักสิว่าจั่งใด สองสามมื้อมานี้พี่น้อง เบิดฝนหนาวเลยบาด ปลูกมันไว้กำลัง ออกยอด ก็ เร่งราก รากบ่ออกอยู่ ยอดออกก่อน <laughs> อีกหนึ่งอาทิตย์พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งผลงานนี่ล่ะ
อืม หอมบักกอก
อืม นี่นะ จัดจ้านเนาะ
ตำใส่บักกอกเลยครับ
กินมาบักกอก
<coughs> หอมเปิดบักหน้าไหมพี่น้อง <coughs>
สลัดพ่อน้ำเนี่ยแต่ว่าพ่อขมคักเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อยู่หน้าบ้าน ข้างทางคือเก่า หลังบ้านก็แดดส่องส่วง
อืม
หนวดซ้ำนี่พอดีเนาะ
อืม
ง่ายก็นี่มันอันนี้พอ
เนาะ กินง่ายก็บ่หยาบ
ต้มยำก็แซ่บถ้าซ้ำนี่
อืม อืม ตัวพอดีคำ
ผัดกะเพราก็ได้ มันอ่อนอยู่ นะ ครับ หนวดใหญ่ๆกรึบดีนะ แต่ว่าใหญ่ประมาณนี้ แต่หนวดใหญ่สุดแท้ก็แซ่บอยู่วะแต่หากโตมันหั้นออกหยาบแหน่
อืม หมูแซ่บคือหนวดมันอ่ะมันกระดอง หนวดมันถึงแพงไง หนวดมันจะแพงกว่าโตมันอืม
เอาแยก โตมันเขาย่างน้ำจิ้มติ ส่วนน้ำส้มตำใช่ไหม อืมเข้มข้นคัก
อืมเนาะ
อืม ตำใส่กับบักกอกน้ำมัน งามดี
อืมแซ่บขนาด น้ำไหม
ว้า คักอีหลีพี่น้อง
ยำเปลือกมากสุดยอด
ลองตำกินเบิ่งเด้อ
นัว
คักอีหลีอืม
น้ำตำก็พอดีมื้อนี้เผ็ดบ่ทรมานเจ้าของปานใดพี่น้องค่ะ
กับมื้อวาน
กับมื้อวานนี่โอ้ยอยากสิให้
มื้อวานหรือมื้อใดวะหรือมื้อก่อน
แม่นบ่
อืม
หรือมื้อก่อนนะบ่ทันกินลาบเป็ด
พี่น้องจนหัวขวน
นั่นแหละค่ะมื้อนี้แซ่บนัวอีหลีสมชื่อหนวดหมึกกระดองจิ๋วพี่น้องค่ะ
อืม
โตพอดีคำ
ครับ
ถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน แซ่บๆนัวๆตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ พ่อใหญ่มนต์กำลังแซ่บอยู่มั้งนี่
อืม
โอ้อิ่มแรง
อืม อาหารเบิดแล้ว ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าแล้วกันพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ